เรื่องแล้วมันบอกเจ็บแห้งอดบ่ได้
โอ้บ่แงะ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 โอ้ บ่แงะสิกันพี่น้องเอ้ย
แต่ยังฮะ อันนี้ยังสิหาวิธีเอาออกตัวนี้อยู่นี่
อืมเพราะว่าถ้า
สิหามีดโกนซอย
มันมันนูนออกเลยเนาะพี่น้องเอ้ยนี่นะถ้าว่าเฮาไปเกาะ
โดยแม่นแหละตัวนี้ออกแล้วกกมัน
เล็บนี่ออกบ่เล็บบ่เล็บแล้วเนาะนี่ก้อยเนาะ
ยะยะยะ
<laughs> นี่เด้อหวดหนึ่งข้าว
โอ้ขอบใจเด้อบาบุญขอให้อยู่
หวดรุ่นดีเลยได้นี่เนาะ
โดยโดยโดย
<laughs> หวดกับขนมเด้อนางเด้อ
เราบังชูนให้บาบุญพังดูฮะเจ้าเราบังชูนดูบังชองฮะ
เราเบิ่งฮะ
สองหนึ่งสองเราดู
สองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด
ร้องไห้
เราแห้ง
ห้าสิบสองหก
นี่
สอง
อ๋อพี่น้องเอ้ย เปิดภาพมากับแสงแดดเจิดจ้ายามเที่ยงเที่ยง อ่าเว้นเนาะพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะกำลังเดินทางขึ้น เซโปนเนาะพี่น้องเนาะ เอาก่อนอื่นกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสู่คน พี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญสาละวันเด้อพี่น้องเด้อ เอาพ่อๆกันมื้อนี้กับพี่น้องเอ้ย มาฮอดอ่าครอบครัวน้องภาพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีทางผ่านเนาะก็เลยแวะ อ่าเยี่ยมยามเบิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะว่าชีวิต ในครอบครัวเพิ่นนี่ อ่าดีขึ้นส่ำใดเนาะแล้วก็ เอ่อ พัฒนาเนาะในด้านครอบครัวไปฮอดไสแล้วพี่น้องเอ้ยหรือว่าอาการของน้องภาเพิ่นเนาะ อาที่บ่าวบุญเห็นนี่นะเพิ่นน่าสิมีธุรกิจอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย ธุรกิจ มืดเนาะ <laughs> ก็คือมืดดำ ธุรกิจทานพี่น้องเอ้ย เนาะธุรกิจทานเฮ็ดทานขายบ่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไม่ต่อเพิ่นก็มีแต่ลำบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นเอามาจังไดเด้ไผได้ซอยเพิ่นเอามานี่พี่น้องเนาะ ทาง อ่า มีหุ้นส่วนบ่หรือว่าเฮ็ดผู้เดียวพี่น้องเอ้ยเตาก็บักใหญ่หนึงพี่น้องเนาะพี่ โอ้โธ่ เตาหนึ่งได้จักสอบเด้พี่น้องเอ้ยเนาะ พี่ นี่กำลังค้นตรวจอยู่ อันนี้คือสิกำลังปิดกำลังลงนะตัวนี้เนาะ ยังเปียกๆอยู่อ้าวกำลังอัดฝาเปียกๆอยู่ นี่กำลังน่าจะเริ่มควัดเนาะพี่น้องเอ้ย อ่า เอามื้อนี้กลับมาครับทางเบาเสียงเนาะพี่น้องเอ้ยพอดีทางเบาเสียงเพิ่นก็มี ข่าวดีเนาะมาแจ้ง กับครอบครัวน้องภาเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยว่ามีทั้งผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศพี่น้องเอ้ยสิมาเฮ็ดห้องน้ำให้ว่าซั่นโอ้ยนี่มุกดีใจนำเพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ยมาเมื่อกี้ก็วุ่นกันเนาะ เขาเอาขออนุญาตเจ็บท้องพอดีพี่น้องเอ้ย อ่าก็แล่นเข้าป่าโหเกือบนั่นก็บ่ทันเนาะ ก็ดีมุกดีใจนำหลายๆบาบุญเองกันเนาะได้ อ่าสร้างเนาะ บ่อนปลดทุกข์ ของมนุษย์เนาะของคนพี่น้องเอ้ย ปวดท้องปวดไส้นี่โอ้ยลำบากทรมานนี่เลยพี่น้องเนาะ ก็ดีแล้วทั้งแม่เพิ่นก็ขอบคุญขอบคุณเพิ่นในลายที่ว่าที่สร้างของน้ำของใน ให้ทั้งครอบครัวน้องภาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ ทางด้านนี้กับปะมีทั้งมันบัดนี่เนาะ อืม นี่พี่น้องเอ้ย ไฟฟืนมันก็มีแล้วเนาะมาตอนนั้นยังบ่มี มาบัดนี้ก็มีทั้งฟืนทั้งไฟ
โดย
เลย ว้าสบายดีเด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดีปีใหม่จ้าโดยสบายดีปีใหม่เด้อบาบุญสุขขอสุขภาพแข็งแรง
อื มสบายดีทั้งหมดเชียง
ไปดีพี่น้องเอ้ย
มาพี่นะมาพี่
ดีแล้ว
มา
มาสบายดีเพื่อนนี้ลูก
สบายดีน้องภา
สบายดีแล้วสบายดีดู
สบายดีกลมหัวงามๆเด้อ
สบายดีงาม
เบิ่งเบิ่งกล่องน้ำลูก
มันกล้องน้ำเลย
โอ
เบิ่งกล่องน้ำ
้
แบบได้แบบได้จะผ่อนเพลงอันนั้นดิ
ฮะ
ตอนนั้นดิเพลงยังได้จะผ่อน เอาเอาเอาพวกไปเผาบ่ได้ใช่เพลงยังเขา
ฮะ เพลงยังบาทนี่พี่น้องเอ้ย
ไว้เรา เอาเมียไปพังเอาเมียไปพังเอาไว้เรา
ใช้ห้องเพลงไงบ่
เอาเมียไปพัง เอาเมียไปเผาเอาเมีย
ผมเมียไปพัง
เอาเมียไปเผาเอาเมียไปเผาบาทนี่ใครอยู่บ่
พังทั้งพังทั้งเผาเลยป่านนี้เมีย
ใครอยู่บ่ว่าผัวไปเผาผัวไปเผาเนาะ นี่สบายดีเด้อทั้งแม่
แล้วก็โอ โอจะเงาะหน่อยแล้วเนาะ
สบายดี
อืม ใช่พี่น้องเอ้ยเบิ่งคักๆนี่มารอบนี้คือว่า
ยาลูกแค่
ทั้งดำทั้งจ่อยเนาะทั้งอ่า
จอยอะไรลูกเอ
ทั้งผู้เป็นพ่อพี่น้อง้
มา
ย
เอ้ย
กับให้
มาเอาเมากับไห้นี่ลอกคอยเห็ดกับไห้
เอกภัย
คือไห้แล้วก็ก้น ตัวได้มันบอกหันเฮาแต่ขุดตามมัน
อืม
เขาหู้นั่นหู้นี่อยู่หากใหม่
อืมแม่นเลยพี่น้องเนาะ
ถ้างัดขึ้นง่ายมันก็ได้อยู่
เนาะปีสองพันยี่สิบสามมาฮอดสองพันยี่สิบสี่ต่างเก่าหลาย
โดยโดย
อ่าความ
อ่า
อ่าดุเนาะเฮ็ดให้คนเฮาก็
โดย
อาจจะทรุดโทรมไปนำแน่เนาะถ้าว่าเฮาบ่เฮ็ดก็คือสิบ่มี
โดย
กลุ่มโลกกลุ่มครัวเนาะกลุ่มโลกกลุ่มครัวกลุ่มลูกกลุ่มเต้าพี่น้องเอ้ย
โดยจ้ะ
หาเงินบ้านนอกหาก็แบบนี้แล้ว
อืม
ใส่แต่แห้ง
ใส่แต่แห้งได้บ่าวบ่
โดย บ่
บุญเด้อ
คือว่าบุญเฮ็ดเมื่อกี้เตากำลังขวัดบ่
โดย
โดย
อืม
เอากวดทาน
ไม้บ่คือใหญ่นี่ เจ้ามีหุ้นส่วนเฮ็ดนำกันบ่คือคือ
บ่ผู้เดียวนี่แหละ
แม่นบ่ผู้เดียวบ่เชื่อนะพี่น้องเอ้ย
กับมีอะไรแหละกับคอยเล็ด
อื
พากระปั๊มลง
ม
อะไรใหญ่ก็พาคอยกิ่งลง
โดย
โดยโดยโดย
เวลาลงนี่ก็ให้เมียกิ่งช่อย โดย
สองคนผัวเมียนี่ไม้บ่ใหญ่นะ
โดย
โอ้ยนี่ยังหน่อยอันนี้ยังหน่อยได้
บ่
เออ
พากันเอามาได้ซะใช้รถบ่
โดยเวลารถเพิ่นว่างเฮาก็ไป
เวลารถว่างก็ไป
เวลาว่ารถว่าง
เวลารถว่างก็ไปคือคือในใดคือ
โดย รถรถกระเจ้า
อ๋อรถเขาเจ้า
เพิ่น
อ่ารถพัน
โดย
อืมยืมรถพันเนาะ
โดยได้ยืมรถเพิ่น
รถไถนี่บ่
เจ้าโดยแม่นแล้ว
อื ม
ได้เฮือนกับได้รถจักรมาแล้วมาวุ่นเด้อ
ที่ไปทำงานมาน่ะบ่
โดย โดยแม่นแล้วตอนไปทำงานน่ะ
ทำงานกรุงเทพเนาะ
โดย
มีแต่ได้อยู่กรุงเทพหมดแหล้ว
แต่เฮือนนี่ก็ได้ย้อนฟังไทยโดย
แต่อยู่ฝั่งไทยเบิดเนาะ
คันอยู่บ้านเฮา
อืม
บ่ของได้หยังดอก
บ่ได้
มีเงินซื้อพริกเป็นหน่วยก็ดีใจแล้วอยู่บ้านน้องเฮา
อืม คือทานนี่ขายสอบเท่าใดทาน
เก้าเก้า
สอบสักเก้าพัน
ลงฮักก็ลงวางนี้ก็บอกกับสามสิบ ในขาย
โอ้ทานก็มีลงมีขึ้นเนาะ
เด้อ มีลงมีขึ้นนะ
<laughs> โดยมีลงมีขึ้น
โดย เพิ่นลงญ้อนหยังเนาะมันมัน
ลงยันแบบธุรกิจเฮานี่แหละแบบ
อ๋อ
มันบ่แลนมันบ่ออกมันบ่ขาวไปสิแหละ
อื
อยู่ดิเนี่ยติอืมเราจับได้
มโดยโดยโดย อ่ะพอสิดื้อ
<laughs>
บ่กินขนมได้ดื้อน่ะหาแต่เอื้อยกินผู้เดียวได้ <laughs> สองคนเนาะเอาไม้กุ้มกุ้มไม้ขึ้นรถกะ
โดย
โดย
ลำบักใหญ่มันพี่น้องคือพี่น้องเห็นเมื่อกี้เนาะ
โดย
ป๊าโธ่ บ่เจ็บหลังเจ็บแอวบ่โธ่บ่นี่เนาะ
บ่เอาเริ่มมานอนทำมัน
เรื่องว่าเรื่องเจ็บน่ะบ่ให้เว้าเลย
อืม
ทั้งเจ็บทั้งร้อนและขึ้น
อืม
ฝนตก
ไปสิไป
โดยพี่น้องเอ้ย อ่า
ที่เรา
เนาะ
หืม
อ่าโธ่แดดก็แดดเนาะ
แดดแห้ง
ได้เต้าหนึ่งได้ประมาณจักสอบ
เต่าน้อยๆนี่บ่
เต้า เต้าน้อยถ้าใส่
โดย
ไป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 
ถ้าค่อยใส่คักถ้าค่อยบ่เจ็บมือก่อนหั่น
เนาะบ่เนาะเนาะ
สูงสุดได้เจ็ดสิบ
ใช้มือเป็นหยัง
มือไม่ทับ
อ๋อ
เล็บออกหันสีกออก
อื
<laughs> สีกออกเทื่อนึงแล้วมันบอกเจ็บแห้งอดบ่ได้
ม โอ้บ่แงะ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 โอ้ บ่แงะสิกันพี่น้องเอ้ย
แล้วยังหา อันนี้ยังสิหาวิธีเอาออกตัวนี้อยู่นี่
อืมเพราะว่าถ้า
สิหามีดโกนซอย
มันมันนูนออกเลยเนาะพี่น้องเอ้ยนี่นะถ้าว่าเราไปเกาะ
โดยแม่นแหละตัวนี้ออกแล้วกกมัน
เล็บนี่ออกบ่เล็บบ่เล็บแล้วเนาะนี่ก้อยเนาะ
โดยแม่นแม่นเจ้า
ป๊าดโธ่พี่น้องเอ้ย
คอยไปผู้เดียวอันนี้เห็นคอยบ่ได้ไปนำ
<laughs> ไปผู้เดียว แล้วก็โดยแล้วก็เจ็บนี่เลยก็
ไปผู้เดียว ให้ผู้เดียวเลย
เจ็บแล้วก็มานำเอาเมียไปโจมช้อยบัดนี้
ให้ อืม
มันขึ้นบ่ได้เด้มันเจ็บแหละ
มันทับมือหมดเลย
โดยมันทับแล้วก็
อ๋อพี่น้องเอ้ยออกไปเลยในเล็บนี่ก้อยแล้วเนาะ
โดย
พยายามจะไปเกาะไปแกะ เด้อพี่น้องเอ้ย อยู่บ่นึงโอ้ยเลือดเจ็บเด้เนาะให้เพิ่นเซาก่อนจังค่อยแกะออกเนาะ แล้วเพิ่นสิหล่นเองดอกเนาะบัดนี้เนาะ
โดยจะถูกแล้วถ้าหล่นเด้งบ่บุญ
อย่าแต่มันติดอย่าแต่มันติดเลยเนาะ
ย่านแต่ โดยแบบเฮายังสิเอาอันนั้นนะ
ต้องเอาออกเนาะให้เพิ่นปลงใหม่
แม่น
คอยสิพาไปอันชุกชลาวะ
ไปตัดออกโอ้ยบ่บ่
อืม
ไปหนีบออก
สิเอาออกเอง
<laughs>
หาเพิ่นมีแต่เงินกับเงินได้นี่เบิดนี่ก็บ่แม่นแสนหนึงบ่บ่เอา
เทะเทะ
อืม
บ่ได้วะขอเจียวออกเจียว
ก็เจียออกเอาเนาะ อืมเป็นจั่งใดปีใหม่มานี่พากันเป็นจั่งใดอยู่ดีมีแรงเบิดซุผู้ซุคนเนาะ
โดยอยู่ดีมีแฮงเจ้า
โดยคุยทั้งแม่เฒ่าก็มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
ดีแห้ง
สบายดีทั้งแม่เฒ่าเด
แต่มาตอน้เช้ามีแต่บุกไปก็ให้
อ อ่า
ตื่นเช้ามาไปให้ตื่นเช้ามาไปให้บ่บุญเอ้ย
ไปให้
มีแต่เข้าไปป่าไปดงเลยนี่ คือมือเจ้า
โดย
น้องน้องผ้านี่ก็อยู่ในแม่เฒ่าเพิ่น
อืม โดย
ไม่เท้าและจอยอยู่นี่
อืม
เท้าผัดเห็ดน้ำมันนี่
โดย
นานมันลายแบ่เบิดมือเบิดมือ
อืมๆๆๆ
ยำกินหรอก
พี่น้องเอ้ยก็สู้ๆไปแล้วเนาะเฮาก็ถ้าว่าเราบ่เฮ็ดเฮาก็บ่มีอะไรคือว่าอะไรพี่น้องเอ้ย ก็
เฮ็ดก็บ่มีนี่แหละบ่าวเอ้ย
ก็มารอบนี้ก็ทางบ่เชียงเพิ่นเนาะมาแจ้งข่าวดีบ่
โดยโดยเจ้าโดยขอบอกเข้าใจหลายเด้อทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นโดย
อืมเฮ็ด อ่า เฮ็ดสร้างบ่อนปลดทุกข์เนาะ
โดย
ห้องน้ำพี่น้องเอ้ย
เจ้า
ขอบคุณมากเมื่อกี้ก็
คือบาบุญเข้าไปอย่าเลย
ถามหาห้องน้ำบ่มีพี่น้องเพราะบุญแลนก็พุเนาะ
โดย ยุ่งกันหลาย
โยมก็หลายทางเข้าก็แบบแล่นลอดเอานะพี่น้องลอดลอดไอ้กิ่งไม้เนาะ
โดย
ผูกเข้าไปในโอ้ดีดีมุกดีใจแหละเนาะทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
โดย
อ่าสิมาสร้างห้องน้ำให้แล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย
เจ้า
ก็ดีมุกดีใจนำหลายสิกาว่าตั้งอยู่ไสยังบ่ได้คิดเนาะ
แจ้หันแหละแดน
อืมประมาณ
แดนต่อแดนเลยแหละ
พุ่นเนาะแดนต่อแดนพู้พี่น้องเอ้ยมองนักครัวพุ่นแหละ
โดย
ก็พอดีเนาะน้ำก็อยู่ทางนี้เนาะเอาก็ต่อสายไปเอาพี่น้องเอ้ย ทั้งฟืนทั้งไฟเรียบร้อยบ่เนาะ
โดยเพิ่นมาเข้าให้แล้ว
ทั้งลุงเฮิม เพิ่นมาจัดเดินสายไฟเข้าให้เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยรอบนี้ลุงเฮิมมันบ่ได้ขึ้นมาเด้อ รอบนี้ลุงเฮิมเพิ่นยังคาเวียก
โดย อ๋อโดย
เพิ่นคาเวียกอยู่ทางสะหวันนะเขตพุ่นแหละเนาะ เพิ่นยังมีอ่าภารกิจเฮ็ดอยู่ยังคายังคายังบ่ได้ขึ้นมาหารอบนี้เด้อ
โดยโดย
ไว้รอบหน้าเพิ่นว่าเนาะ
มันพากินหอดแล้วลุง
อืม
จะมาเองแหละ
เบิ่งแต่ในโทรศัพท์เบิดเบิ่งเบิดคู่คนนั่นแหละ
เนาะ โดย เบิ่งบ่น้องพา
โดย อืม
เบิ่งเบิดจื้อได้อยู่บ่เนี่ยจื้อได้แต่เบาจันบ่จัก
จือบ่อยลาจือบ่
อืม
จือแต่ลุงเฮิมฮะ
อยู่แต่ลุงเฮิมบ่
จือแต่ลุงเฮิม
อ่
ยังถามหาว่า
บ่าวยัง
า
ลุงเฮิม
นี่ล่ะ บ่หน่อย
จื้ออยู่บ่ จื้อข่อยอยู่บ่
จืออยู่บ่อยลา
น่ะมีแต่บ่าวจันนี่เลยเนาะ บ่าวจันยังบ่มาอยู่
ลุงจันบ่ล่ะลุงจันบ่
แม่นว่าอุ่นมักไปแต่น้ำลุงจันทร์บ่บ่จือบ่ลูก
อ่า อันเด้ บ่าวบุญมักไปกับลุงจันเนาะเลยเห็นแต่ลุงจันพี่น้องเอ้ย
อืม อืม
มาเรานี่บ่ได้ไปนำเพิ่นเนาะ
มื้อนี้เหอะมาค่ำตัวนี้
มาคันกับบ่าวเสียงมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
พอดีขึ้นมารอบนี้ก็มีแต่แบ่งกันเนาะคันละสองคนทั้งบ่าวจันมากับบ่าวบุญบ้านป่า
โดย
เนาะ ขึ้นมากำลังอยู่
โดยโดย
บ่าวลีกับบ่าวยาวพี่น้องเอ้ย ปันกันไปเผื่อมีหยังพอได้ซอยเหลือกัน
โดย
เนาะ <laughs> ไปซะบ่าวบุญก็บ่ได้มีหยังมาฝากมีแต่
โดยโดยจ้า
ผู้ใดนี่ด้วยรถพี่น้องเอ้ยเนาะ
อยู่ดีลูกอยู่ดี โดยโดย
เล็กๆน้อยๆจากที่เป็นใจบ่าวบุญเองนี่แหละพี่น้องมาฝาก
จ้าจ้าโดยขอบคุณขอบใจหลายเด้
พอดีผ่านมากะ
อบ่าวเอ้ย
มาเยี่ยมมายาม
ขอให้ลูกวันพยืนเด้อปีใหม่นี้ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะจ๊ะ
โดย
โอ้
สาธุเนาะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
สิผ่านก็บ่ได้พี่น้องคนบ้านเดียวกันเนาะ
โดยโดยจ้า
แขวงสาละวัน
โดยจมจมลายมือโอ้ยวะ
พี่น้องเอ้ย บ่
มีไผนอกมาหาชูว่าไม่ฟ้าเอ้ยเดี๋ยวนี้ฮะ
เออ <laughs>
ไปลูกไป
ไปไปไปมาเอามาเอาหวดหนึ่งเข่าไว้
โดยโดยโดย
มีหวดหนึ่งเข่าให้พี่น้องเอ้ย อ่าหวด หวดหนึ่งเข่า
ป้าเกิดมาตีหน่อยใช้เกิบใหญ่
อืม อ่าบาบุญกับบ่มีหยังมาฝากมาตอดพี่น้องเอ้ยก็เป็น อ่าน้ำใจเล็กๆน้อยๆของฝากของตอนจากบบุญก็มีมีเนาะ ขนมเนาะให้น้องผ้าเพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็หวดเนาะ ให้เพิ่นหนึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย บุญกับบ่มีหยังหลายมารอบนี้ก็ เพราะว่าตั้งใจขึ้นไปหาน้องอันนั้นพวกอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ มันก็ ใช่แล้วก็บ่มีงบหลายพี่น้องเอ้ยสมมุติแห่งธุรกิจ
หลานในวันไหนแน
เนาะ อ่ืม
ได้กี่พุ่นที่เพิ่น
ยากยากยาก
<laughs> เด้อหวดหนึ่งเข้า
โอ้ เด้อบาบุญขออายุ
ใจร้ายเด้
หวดรุ่นดีเลยได้นี่เนาะ
โดยโดยโดย
<laughs> หวดกับขนมเด้อนางเด้อ
ใจใจ
โดย
เอ
ขอบใจแล้วขอบใจแล้วล่ะ
อ
ขอบใจได้บ่อยล่ะ
ขอบใจแล้ว
โอ้พี่น้องเอ้ย อ้าโธ่ นี่เนาะ
เอ้า
ไผเป็นคนขวดของสาวขวดน้ำกันบ่
มาทำกันนี่แหละ
น้องพ่อเมีย
เพิ่นได้ลง
โดย
อื
โดยเพิ่นทำอยู่ถึง
มโดยโดยโดยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดเจอน้องมาได้เจอในบ่คืนมาได้
ไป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 กันยัง
ไปไปยางไปยางไป อุ่นพูนไอ้น้อยก็เก่งพี่น้องเลย
เอาเอาเลย
<laughs> จักปีแล้ววันนี้ปีสองปีบ่
สองปี
เออ พี่น้องเลย อ๋อโธ่ เนาะ นี่เป็นการมาของฝากของตอนเหมือนกัน อ่ามีหวดหนึ่งเข้า
โดย
มารอบหน้าอย่างเพื่อจะมีเข่ามาให้พี่น้องกันเนาะเอาหวดไปก่อนรอบนี้
ใจหลายเด้อบอก
<laughs> รุ่นนาได้พี่น้องเลย
โอ้มันเป็นเน่นครับเดี๋ยวอันนี้เนาะขอบ
แม่แม่แม่เป็นขอบ
แต่ก่อนมีสีบางๆเด้
บางๆ
โดย
โอ้ลืมบ่นี่นะ
ตั้งกินข้าวปลายว่ามื้อเนาะ
ฮะ
ว่ามื้อนี้
ย่ามบ่ได้กินดอกรอบนี้เนาะน่าจะไปแต่คืนนอนคืนเดียว
บ่กิน
นอนคืนเดียว
อ๋อโดยโดย
เพราะว่ามาเยี่ยมมายามที่ว่าแต่ละเคสเนาะที่ว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นมอบหมายให้มาอย่างเช่นคือบ่เชียงก็มาหาเจ้า
เจ้าเจ้า โดยโดย
แจ้งข่าวดีเฮ็ดห้องน้ำเนาะ
โดยโดย
แล้วก็มีทั้ง อีกหลายครอบครัวอยู่เนาะ อ่าพอดีมาเป็นทั้งเป็นสะพานบุญทั้งผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็เลยมาแต่นอนแต่คืนเดียวเนาะ
โดยโดย
ถ้ามีเครื่องแจกของหยังก็อาจจะหลายคืนอยู่เนาะเพราะว่าเราแจกหลายหมู่บ้าน จังว่ากันไปพี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้เนาะเป็นเล็บเจ้าแล้วก็เนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
ชามเถือแตกแล้วอันนี้ก็นิ้วชี้นี่ครับกระโปรง
อืม
แตกก็เบิ่งเบิ่ง
เอาเลยอะ
โดย
ใช้มือจับเออจับ
โดย
<laughs>
อ่ะ
แซ่บบ่
โดยไว้ลูก
แซ่บบ่พา แซ่บ
โดยไว้ลูก โดยดู
แซ่บบ่
เราบังชูนให้บาบุญพังดูฮะเจ้าเราบังชูนดูบังชองฮะ
เราเบิ่งฮะ
สองหนึ่งสองเราดู
สองสองสี่สองสามหกสองสี่แปด
เราแห้ง
เราแห้ง
ห้าสิบสองหก
นี่จะ สอง
ก็สองหกก็ยิบช่องเหรอใช่ไหม
แม่น
แม่
อ่ะเราไหมเราไหม เราไม่ด้วยเราเรา
บางสามดู
เราไม่เบิ่งฮะ
ไม่ซองดูลูกซองซอง
เราบังสาม
อันเราเจ้าได้บางสี่ได้ดุง
บ่
นี่
ลองเราเบิ่งเอาเราปลาลุงเบิ่งเบิ่งฮะ
เพิ่นเราคนเดียวเลยเราดูเราเราเราดู
สี่พ
สี่ หกสอง
เอาเราบังก้อนเอาบังก้อนบังยัง
เอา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 บางสามอีกบางสองจบเลยเด้ สามหนึ่งสาม
สามสองเจ็ด
อืมชื่อสามสองเจ็ด
ก็เริ่มคอยพัฒนาเนาะแต่ละเล็กแต่ละน้อย
แบบ อันเพิ่นพิงเด้ยามเพิ่นพิงเด้
โดย
อืม
แต่อยู่ผู้เดียวนี่คือคนปกติได้
คันบ่พิงนี่แบบว่า
โดย
เวลา
คันบ่พิง
เวลา
เรียน
แบบ
เนี่ย
อยู่ผู้เดียวนะบ่
โดยอยู่ผู้เดียวเล่นผู้เดียวเล่นกับน้องนี่น่าจะทีนะ
โดยโดย
ว้าวแบบคือคนธรรมดานี่ก็เล่นคือหมู่คือคู่
อืม
เวลาไลน์แบบเฮาเว้าไลน์แหละ แบบเพิ่นลงกลับไม่ทีนะก็ว่า
โดย
ลืม
อืม
แบบเว้านำบ่ทัน
อ่ะนั่งใกล้ๆกันกับน้องกับไหน
จะมองเนาะพี่น้องจะมองเพิ่นกำลัง
โดย
คอยพัฒนาไปเล็กๆน้อยๆ
ยกขึ้นดูแขนเบิ่งซ้ายยกขึ้นดูนี่นะ
อืม ยกกันมือลงไป
ยกขึ้นดู
เออ จับมือจับมือ
ลองสูตรใหม่ดู
จับมือกัน
จับมือดูจับมือบาบุญดูดู นี่
เอ้ยพี่น้อง
เย็นเนาะ
เย็น
เย็นบ่
แม่น
เบิ่งซ้ายต่างกันได้กับเบิ่งเดี๋ยวจับเบิ่ง
ใช้เบิ่งเนี่ย อ่าคืออุ่นเนาะ
โดย
อากาศมันเป็นนัวเลยเบิ่ง
คอยว่าแบบแต่กลางคืนนั้นอุ่นหน่อย
บ่
กลางคืนนี่อุ่นนอนปกติอุ่นเย็น
เออพี่น้องเอ้ย
ต่างกันนะ ทั้งนี้ผู้ชายกับเลือดบ่แล่น
คล้ายๆคือ เลือดบ่แล่นเนาะเลือดบ่หล่อเลี้ยงเนาะ
โดย เจ้า
แบบเส้นมันเนาะ
เพราะว่าตอนนั้นนะเขาใช้ออกซิอัน
แบบว่าเส้นนะ
เฮาก็ลืมเบิ่งเนาะแบบมันนอนแข็งเลยเนาะยองหมอแบบมันแข็งเลยนะไอ้น้องน้องน้องผ้านี่แข็งเลยนะแบบ
อืม อืม เนาะ ชื่อเลยเนาะ
ชื่อเลยแบบบ่ฮู้ว่าเพิ่นเต้งหรือว่าเป็นอะไร
อืม
เพราะว่าตอนอยู่นานเฮามาบ่ทันได้ยินแต่เขาว่า น้องผ้านั้นดิ้นจนเขาเอาอันนั้นย่างนั้น
โดยโดย
ที่ช่างมันเป็นก้าวอะนะเขาเขาหัดมือไว้นะ
โดย โดยโดยโดย อืม
ตอนอยู่หมอแฟง แต่มันสักนี่สัก ตอนเฮากับมาบ่ทันมาหอมาหอดกับพี่แบบ
แซ่บบ่ แซ่บบ่นาง
แฉบบ่กระต่าย
ก็ได้น้อย <laughs> เวลาไปเฮ็ดเวียกนี่อยู่ในสายสองคนนี่
บ่กระต่าย อันนี้ถือไปแต่หน่อย
ตัวนี้ไปไปให้ถือไป
อันนี้ถือไป อันนี้บ่ถือ
ป้าให้ตัวนี้ไม่เท่า
ฝากให้แม่เฒ่าเนาะ
โดย
คันปะมันชอบนี่บ่ได้ดอกบ่ไหว
บ่ไหว แม่เฒ่าบ่ไหวเนาะ
ผู้นี้มากัด
<laughs> บ่นี้บ่
คบมักแต่คบเอื้อยแถวค้านี่มึงเทียกะ
อืม
เวลาบ่ได้ใจนี่เพิ่นคบไหน
นี่บ่ห้อยบ่จักอันนี้บ่บ่แม่นวะ
แม่นแล้ววะเออแม่นแล้วแม่
แม่น แม่นแหละอันนั้น
โอ้ย
ห้อยเพิ่นคบนี่เด้นี่นี่ก็แม่นนี่
เจ็บอยู่บ่นางเจ็บอยู่บ่น้องคบ
บ่เอาเด้อให้
ให้นี่เด้นี่ก็แม่นนี่
ให้บ่
แบบเวลาเอาเฮ็ดเวียกเลยทีนี้
เวลาน้องคบนี่ให้บ่
ให้
ให้
เจ็บเนาะพี่น้องเลย
โดยให้
อืม
ให้แห้งเลยเลยเวิกเลย
ใครจะคบเอื้อยบ่คบเอื้อยเด้อ เห็นบ่
บ่ได้ใจบ่ได้ใจเพิ่นนะ
โอ้พี่น้องเลย
บ่ได้ใจเพิ่นเนี่ยเพิ่นคบ มื้อนั้นก็พากันทายมันเลย
อืม
ไปนั่งจุ่มกันเลยคบจักเนาะจักเอื้อยเฮ็ดบ่ได้แล้วก็คบแล้วก็ให้ตัวนี้
อืม โดย เบิดซำนี้บ่มันน่ะเอามาเบิดแล้วบ่
ยังแล้วแบบ ตากทีละหน่อยเอาแบบ
อืม
ยังช่วงนี้บ่มีไผมาขาย
โดย
มันลงราคาพุ่นเนาะปีใหม่เพิ่นว่า
อื ม
ขายราคาเวียกในบ้านนี่
คอยก็บ่ทันได้ควัดเบิด
อืม
โจะก่อนยังหื้อโตนั้นแล้วก็สิปลูกแล้วก็สิควัดใหม่
โดย
ไก่มากิน
ห้องน้ำก็มีแหละเนาะบัดนี้
โดยเป็นน้ำนองนะบ่บุญเอ้ย
น้ำน้ำก็มีแล้วบัดนี้เนาะ
น้ำนองนะขวดดอก
อืม อ่ามันดอกคอยคอยมันเช่าไปเนาะ
โดยโดย
คอยแงะคอยง่ายออกมันก็ ปุดเองหรอกมันขาดเองมัน
อ้าว
อืม น้ำก็มีแล้วเนาะไฟก็มีแล้วเรือนก็มีแล้วบัดนี้ห้องน้ำก็มีแล้วบัดนี้
โดย โดย
ยังขาดหยังสำบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย <laughs> ขอบใจหลายๆเด้อ
โดยโดยโดย
เด้อทางทีมงาน
ยังแต่เครื่องมือตัวเองนี่แหละโดย
เครื่องมือตัวเองเนาะ
โดย ยังได้รถไทยนี่นะ
อืมพาหนะเนาะถ้าว่าได้ตัวนี้ก็ถือว่า
บืนโดยโดย
ครอบครัวนี่สมบูรณ์เนาะสำหรับ
โดย
บุญแล้ว
สำหรับครอบครัวน้องภา
ได้ แบบเฮาได้
สิ่งนำพา
โดยนำพา
พาหนะ คืออย่างตัวอย่างก็เฮามีรถตัวเองก็แก่ฟืนแก่หยังมาใส่เตาเนาะ
โอ้หานั่นหานี่ได้
โดย หานั่นหานี่หาตัดใหม่มาขายแบบเพิ่นซื้อล้านหนึ่งห้าหกแสนนี่ใหม่ธรรมดาแบบแถวดงเขาไปหาตัด
อื ม
เฮาเดี๋ยวนี้เฮาเบิ่งเขาเฮาเฮ็ดแต่เต้านี่เวลารถว่างเฮาก็ไป
โดย เป็นรถพี่น้องมายืมนี่
รถน้องเคย
รถน้องเคยเนาะ
โดย
เติมน้ำมันให้เพิ่นเนาะ
เติมแล้วแต่หักเพกับแป้งครับเพิ่น
แปลงให้เพิ่นอีก
<laughs> โดย
แก่ไม้ก็อันตรายเด้เนาะมันหนักเด้เนาะ
โดยโดยเจ้า
สิแก่หลายก็ย้านรถเพิ่นหักอีกเนาะ
เฮาเฮาอยากใส่ เฮาอยากใส่หลายเฮาเกรงใจรถเพิ่นอีกนะ
อย่ามันหักมันเพเด้เนาะอะไรก็แพงซ้ำพี่น้องเอ้ย
โดยหักเพ โดย
โอ้
ย่าน
ยเนาะ มีแต่นั่นแหละขายทานแต่ละมื้อเก็บออมเอาเนาะ
โดยเก็บอ้อมเมาอะไร
จักยามใดแล้วพี่น้อง
แม่จักเลย
<laughs> คอยสู้ๆไปเนาะ
โดย
ก็
เป็นไปไทยอ่ะบื้นจะได้รถไทยตอนน่ะบ่บุญเอ้ยบื้นจะได้รถไทย
อืม
น้ำไผ่และตอนนั้นตอนลูกบ่ทันเป็นหยังเลยก็ตาให้แม่เฒ่าคนนี้เบิ่งน้องพา
อืมๆโดย
ผู้นี้ก็ ให้ให้ผู้หนึงหันผู้เป็นกระเทยหัน
อืมๆๆ
ไว้นำเพิ่นผู้นี้ใหญ่เนี่ย ไว้นำแม่เฒ่า
อืม
เอาลง
โอเคสำหรับจั่งใดก็สู้ๆต่อไปเนาะเราก็
โดยเพื่อนนี่ก็ได้ย้อนพุ่นแหละไปไทยแต่เอากันบ่ทันได้มี
อืม
อันบ่ทันได้ <laughs> เพิ่นว่า แบบบ่ทันได้อันนะหั้นนะ
มีมือได้ว่าจะได้อยู่เรือน
เออมื้อมื้อมื้อใดบ่มีว่าสิได้อยู่เฮือน
ตั้งแต่เป็นผัวเมียกันนี่เนาะบ่มีมื้อใดอยู่เรือนเลย
แต่ โดยบ่มี
ไปสร้างสาหาเงินอยู่ฝั่งไทย
โดย เวลามาก็มีแต่ลูกเจ็บเป็นบ่หรือว่าอ้ายน้อง
จั่งมา
จังมา
มาเบิ่งอืม
มาตอนก็แม่เฒ่าโชมาสุนันก็จั่วใต้
อืม
คอยนี่ <laughs> ภาระคอยนี่ฮับเบิด
โดยโดยโดย
ครูปี
คูปี้ถ้ามาก็มาแบบนี้
ครูปีกันไปไทยแล้วก็
ไปไทยแล้ว
ได้มาได้มาอยู่กลางปี
บ่เกินปีหนึ่งมีโลดเนี่ยเป็นก็มาอีก
อันนี้สิไปพี่ยังคาน้องภาอีกเนาะ
โดย
ถ้าว่าน้องน้องภาปกติ
ปะบ่ได้เลย เออ
เบิดทุกอย่างเนาะ
โดย
ก็ยังสิพากันหาเงินหาคำแล้วฝากนำพ่อเฒ่าได้อยู่เนาะ
ไปอีกได้ โดยฝากลำเพิ่นนี่นะยังได้ รถไทยยังได้หน้าเฮ็ด
อื ม
กินนี่แล้วได้รถไทยอันหนึ่งได้หน้า
แต่ว่าสองคนผู้สองผัวเมียนี่ไปหาพุ่นก็อย่างน้อยก็เดือนละหมื่นเนาะขั้นต่ำเนาะ
โดย โดย เจ้าเจ้า
ก็ได้อยู่ได้เนาะพี่น้องเอ้ย
โดย
ได้
ถ้าลูกกลับมาเป็นปกติหันยังสิได้ไปอีกเพราะว่า อย่างฮะเพราะว่ามีอยู่เขาจะไทยหน้าอันนี้นะเราชื่อ
อยากได้รถไถเนาะ
พอได้กินข้าวนะบ่าว
แพงบ่แถวนี้มันขายนาแพงบ่หรืออีกตามอีกตาเนาะ
อีกตามอีกอีกตามแบบอีกตามมันก็ลายอยู่ลายเติบมันแหละเดี๋ยวนี้
โดยประมาณเท่าใดรู้อยู่บ่
แบบ แพงนะคือว่า
โอ้แพงอยู่เนาะ
เป็น
เป็น
ก็หอกเรื่องเงินแสนบาทเนาะ
เรื่องแช่น
อ๋อ
บ่าว
นะบ่เว้า
โอ้
เอ้ย
เรื่องเรื่องเรื่องเงินกีบนี่เนี่ยบ่เว้าซ้ำ
เนาะเอาเรื่องเงินบาทเนาะ
เงินบาทเนาะเจ้าบ่จัก
หอกเรื่องเงินบาทเนาะ
แม่นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ถ้าเขามีรถไถเฮาก็ไปเฮ็ดหน้าเพิ่นเซาเฮ็ดหน้าเพิ่นก็ได้
อื
นะแต่ละปีแบบเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเด้เลยแบบนี้เพิ่นบอกว่าเฮ็ดเด้อหน้าเฮาเฮา
ม
บ่ได้เฮ็ดแล้วก็เอาเขาเพิ่นสิบสอบหรือยี่สิบสอบที่นะ
โดย
มีอยู่หน้าเพิ่นน่ะเพิ่นให้เฮ็ดแต่เฮามันบ่มีรถแล้วก็เฮ็ดบ่ได้
อืม เอาถ้าพี่น้องคอย
ปีกะ อันปีที่แล้วนี่ ไปอยู่ในแม่เฒ่าห้วยชะพืชหั่นบ่อน พาน้องพาพักหั่นเพิ่นให้ช่องสอบมากิน
โดย อื ม
แล้วก็ไปค้นเขาช่วยเพิ่นอีกเพิ่นให้ชอบหนึ่งก็เป็นสาม
คือฮอดยามไร่ยามนานี่
โดย
ไปเฮ็ดจั่งใดบัดนี้ ไปรับจ้างบ่
หาบจ้างดำหน้าเขาเลยแล้ว
อืมแล้วเอาข้าวมากินเนาะ
โดย โดยเห็นหน้าเขายืมรถเขาอีกได้
อืม
ปีกายนี่ปีชื่นนี่เนาะ
โดยโดย
เฮ็ดแล้วเขาก็ไปไทย
อืม
ให้เมียเบิ่งแล้วคอยไปไทย ไปว่าจะได้รถท่านไปผู้เดียวบ่ได้แล้วก็เมียลงตามแล้วก็น้องเป็นนี่ก็มาอีก
โดย อื
บ่ได้อีก
มก็เลยบ่ได้อีกเนาะว่าซั่นถ้าว่าน้องภาบ่เป็นนี่ก็ได้แล้วเนาะ
โดย โอ้ยจุบแล้วรถไทยจุบแล้ว
จบแล้วเนาะ
โดย จุบแล้ว
อ่าสองคนผัวเมียเนาะรายเดือนละหมื่นนี่พี่น้องก็สองหมื่นแหล้วเนาะ
โดย เจ้า
สองหมื่นบัดนี้ห้าเดือนก็ได้แล้วเนาะ
เจ้เพิ่นก็ดีตอนน้องเป็นนี่ก็เพิ่นก็ช่วยอยู่
โดย
น้องเป็น หมู่ครูในโรงงานเดียวกันในเฮ็ดงานบนเดียวกับเพิ่นช่วย
โดยโดยโดย อ่ะจะได้คอยเป็นคอยไปเนาะเราก็
โดยโดย
อ่าคอยหาไปนะพี่น้องเอ้ยเนาะคอย อ่าเฮ็ดทานไปเก็บหาเก็บซิปเนาะ
เจ้า โดย
หากหายากอยู่ได้พี่น้องเอ้ยครับว่าสิ่งใหญ่ๆแบบนี้ไปหาอยู่บ้านเฮาน่ะยากอยู่
ยากบ่าวเอ้ย
นอกจากไปหาอยู่ไทยเนาะ
โดย
มันคือประมาทดอกพี่น้องเอ้ย
ถ้าว่าเรื่องเงินบาทนะไปถามไปถามหมู่มื้อนั้นไปถามอยู่หาดบ่มีบ่มีเงินนะไปถามนะข้อย อยากได้อยู่นะไปถาม
ถามรถไทยนะ
ไปถามรถไทยในหาด
เท่าใดไปถามเท่าใด
แต่ละอายตัวเอง
บ่มีเงินไปถามรถไทยบ่
โดยอยากได้ใจอยากได้
อืม อืม
แล้วก็
ไปถามราคา
เขาเขาบอกว่าหกหมื่นหก
อืม
หกหมื่นห้านี่บ่มีบ่มีพะเนียงเล็กนะครับ
อ่า
บ่มีตีนนะนะนี่ตีนเอาไทยหน้านี่ตีนเล็กบ่มี
โดยโดย
มีแต่โครงแลนเขา
อืม
ก็ถามมาเที่ยวบ่ บ่ถามมึงสิซื้อบ่มีเงินนะ
เออ โดยโดย
ถามเบิ่ง
ใจอยากได้เนาะใจอยากมีว่าถามเบิ่งก็มีแฮงเนาะ
โดยใจอยากได้ โดย
โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ยที่ว่าได้คอยหาไปคอยสร้างไปเด้อเสยเด้อเนาะ
เจ้าเจ้าโดยโดย
เอาซะทางบ่าวบุญก็สิได้ขออนุญาต
โดยโดย
เนาะเดินทางต่ออีกก่อนเด้อ
โดยโดย โดยขอบคุณขอบใจหลายเด้อบ่าวคอยเดินทางปลอดภัยไปไสกะให้เพิ่นหาคนหอมเด้อให้ได้เฮ็ดงานการใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเจ้า
อ่าขากลับมา โดย โดย โดยชุมเจ้าก็สู้ๆเด้อเนาะ
โดยโดยโดยเจ้าโดย
ผู้แลทั้งมื้อหน้ามื้อในทั้งพังเบิ่งทั้งเบาเสียงเพิ่นสิมา
เป็นไปได้ย้อนผู้ใหญ่ใจดีแหล้วช่วยน้องนี่
แวะมาลิ้นนำกันได้เลยได้
โดยโดยโดยมามาเนาะ
คิดฮอดคือกันแหล้ว
ว่าจะขึ้นมาเหนือนี่ก็สิแวะมาหาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดยเจ้า โดยโดย
โดยโดยไปสาอยู่ดีมีแฮงมาสกูสุกคนเด้อปีใหม่นี้ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เจ้าโดยคือกันเด้อโดยโดย เจ้า
บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้
โดยเจ้าคือกันเด้อ
เนาะ บ่เจ็บบ่ไข้สุขภาพแข็งแรงก็เฮาคอยหาไปเงินเนาะ
โดยโดยโดย เจ้าเจ้าโดยโดยสาธุโดย
โดยโดยไปซะอยู่ดีมีแฮงเด้อไปก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เจ้าโดยเดินทาง
ไป
ไปกลับมา
ปลอดภัย
ซะเบาเสียง
เด้อ
ปลอดภัย
โดย
สบายดีเพิ่นอยู่ลูก
บ่ให้เจ็บให้ไข้บ่ให้จน
โดยจ้า
โดย โดยโดยเอาเอาเอาซะเนาะ
เจ็บบ่ไข้ก็ดีแล้ว
โดย ไปซะพี่น้องเอ้ยขออนุญาตเดินทางต่อก่อนบัดนี้เพราะว่าหนทางเฮายังอีกยาวไกลเนาะยังบ่ฮอดจุดหมายปลายทาง แต่ว่ามื้อนี้ก็แวะมาเยี่ยมยามแล้วก็มาแจ้งข่าวดีทางบ่าวเชียงเพิ่นเนาะมีข่าวดีเฮ็ดห้องน้ำให้ทางครอบครัวน้องภาเพิ่นโอ้ยดีมุกดีใจหลายพี่น้องแทนครอบครัวเพิ่นเนาะอ่า เพิ่นผู้ใจดีเนาะแม่ใจดีอยู่ต่างประเทศอ่าบุญบารมีเพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าซอยเฮ็ดห้องน้ำหรือว่า ได้บุญลาได้พี่น้องเอ้ยซอยพุทธปลดทุกข์ให้คนนี่เนาะโอ้ยพี่น้องเรื่องของน้ำของในหาบอลของน้ำของในบ่ได้นี่ทุกข์ได้พี่น้องเนาะ อ่า คือว่าอะไรพี่น้องขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลายๆเนาะไปสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องขออนุญาตเดินทางก่อนเด้อพบพ้อกันคลิปหน้าพู้นแหละ พ้อกันอยู่ทางครอบครัว น้องตุนที่เพิ่นแขวนเหรียญ ห้าบาทจากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อพี่น้องบ่สุขสุขคน ขอกล่าวคำว่าสบายดีและสวัสดีเด้อ